กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญและสนับสนุนการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องในการให้บริการด้านสาธารณสุขกับประชาชนที่จะได้เข้าถึงบริการที่มีคุณภาพ โดยได้กำหนดกรอบและทิศทางการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชให้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข ชุมชนมีสุขภาวะ ผู้รับบริการและบุคลากรมีความสุข โดยนำแนวคิดโรงพยาบาลคุณธรรม และมุ่งเน้นการเป็นองค์กรแห่งความดีมาประยุกต์ใช้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าได้นำหลักการโรงพยาบาลคุณธรรมมาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงพยาบาล ซึ่งได้รับมาจากพระราชปณิธานที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ทรงวางแนวทางไว้ว่า ทุกคนที่ทำงานให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลแห่งนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักรที่ต้องการให้ผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารได้รับการเอาใจใส่ดูแลทั่วถึงโดยเสมอหน้ากันจากพระราชปณิธานและเป้าหมายการพัฒนาเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม ร่วมกันของบุคลากร ก่อให้เกิดกระบวนการโรงพยาบาลคุณธรรม มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 มุ่งเน้นให้บุคลากรมีความสุขในการทำงาน ทำงานด้วยความมีคุณธรรม นายแพทย์พนาพงษ์ชำนะภัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า ได้เล่าถึงการขับเคลื่อนให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าเป็นโรงพยาบาลคุณธรรมว่าการดำเนินงานตามกระบวนการโรงพยาบาลคุณธรรม ได้ดำเนินการมากว่า 10 ปีแล้ว เริ่มต้นจากการจัดกิจกรรมในเชิงประเด็น อย่างเช่นการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม การจัดตั้งชมรมจริยธรรม การจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ หลังจากนั้นได้ขับเคลื่อนในเชิงระบบมากขึ้น ซึ่งเป็นนโยบายและแนวคิดของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษม วัฒนชัย ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ซึ่งได้นำแนวคิดดังกล่าวมาบูรณาการกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาล โดยกำหนดเป็นวิสัยทัศน์แผนยุทธศาสตร์ให้เชื่อมโยงไปทุกระบบของโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้ป่วย การดูแลความสุขของบุคลากร หรือการดูแลสุขภาวะของชุมชน
จากการที่เราได้ ขับเคลื่อนเนี่ยเราได้ร่วมกันกำหนดอัตลักษณ์คุณธรรม3ประการนะครับที่จะร่วมกันขับเคลื่อนอย่างจริงจังแล้วก็เป็นจุดเน้นนะครับ โดยในปีล่าสุดเนี่ยเราได้ร่วมกัน กำหนดอัตลักษณ์เรื่องแรกคือเรื่องรับผิดชอบนะครับเรื่องที่2คือสามัคคีแล้วก็เรื่องที่3คือมีน้ำใจนะครับโดยอัตลักษณ์3เรื่องเนี่ยเราก็ได้มาแปลงไปสู่พฤติกรรมที่บุคลากรจะต้องปฏิบัตินะอย่างเช่นความรับผิดชอบเนี่ยเราก็ให้ทุกหน่วยงานเนี่ย ได้มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็หารือกันว่าเอ๊ะเราจะแสดงออก ซึ่งจริยธรรมหรือ สิ่งที่ควรปฏิบัติในเรื่องความรับผิดชอบยังไงซึ่งอาจจะแตกต่างกันตามหน่วยงานนะครับอย่างเช่น บางหน่วยงานก็จะบอกว่าจะต้องมาทำงานให้ตรงเวลานี่เป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบบางหน่วยงานก็บอกว่าจะต้อง ดูแลผู้ป่วยให้ได้รับการดูแล อย่างมีคุณภาพมาตรฐานอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบอันหนึ่งของแพทย์ของพยาบาลนะฮะหรืออย่างเรื่องของความมีน้ำใจนะครับความมีน้ำใจบางหน่วยงานก็กำหนดพฤติกรรมที่จะแสดงออกถึงความมีน้ำใจว่าเราจะมีการเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้ามีงานอะไรต่างๆที่จะต้องร่วมมือกันเราก็จะให้ความร่วมมือในกิจกรรมในส่วนรวมของโรงพยาบาลนะหรือในความมีน้ำใจกับผู้ป่วยก็แสดงออกถึงซึ่งความมีเมตตาความมีเมตตาก็คือตั้งแต่เรื่องของการ คิดดีคือตั้งใจจะดูผู้ป่วยให้หายจากความเจ็บไข้อย่างดีที่สุดตามมาตรฐานนะครับหรือ พูดดีก็คือมี พฤติกรรมการบริการที่ดีมีความโอบอ้อมอารีแล้วก็ ให้กำลังใจผู้ป่วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อนโดยเราได้กำหนดอัตลักษณ์3เรื่องแล้วก็แปลงอัตลักษณ์เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่บุคลากรทุกคนจะต้องปฏิบัติตามลักษณะหน้าที่ของหน่วยงานนะครับ
จากเป้าหมายประกอบกับการสนับสนุนของผู้บริหารนายแพทย์พนาพงษ์ชำนะภัยที่กำหนดให้คุณธรรมเป็นนโยบายของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติมีปัญญามีคุณค่าต่อตนเองผู้อื่นและงานยอมรับความจริงได้อย่างมีความเข้าใจและมีความสุขมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมขององค์กรอย่างเป็นระบบภายใต้แนวคิดความมีคุณธรรมไม่ใช่ภาระงานที่คนทำงานต้องทำเพิ่มแต่ควรเป็นพฤติกรรมที่ถูกแสดงออกมาของคนทำงานบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานคือทำระบบเพื่อให้คนทำงานได้มีโอกาสแสดงความมีคุณธรรมออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเพราะคุณธรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วและมีการทำ MOU ร่วมกันของทุกกลุ่มงานเพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นระบบกำหนดกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของกลุ่มงานบูรณาการจัดกิจกรรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการพัฒนาจิตให้เป็นวิถีและวัฒนธรรมองค์กรชมรมจริยธรรมกิจกรรมเช็คอินเช็คเอาท์สุขสำราญก่อนเริ่มงานเบิกบานก่อนกลับบ้านสมาธิ OPD 5 นาทีก่อนประชุมและสมาธิ 5 นาทีก่อนทำงานกิจกรรมระฆังสติทุก 15 นาที ทั่วโรงพยาบาล มัสคอตตุ๊กตาเตือนสติ ป้ายเตือนสติทางเดินเป็นต้น การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า มีการขยายเครือข่ายคุณธรรม โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปยังโรงพยาบาลอื่นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น สร้างการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมคุณธรรม ให้เจริญงอกงามในหัวใจบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องมั่นคง เป็นองค์กรต้นแบบในด้านคุณธรรม ที่มีการพัฒนาต่อยอด ขยายผลไปสู่องค์กรอื่น มุ่งเน้นการพัฒนาคนไทย ให้มีความรู้และทักษะชีวิต อันมีคุณธรรมเป็นองค์ประกอบ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครบทุกมิติ คือเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ บรรลุเป้าหมายของแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 จึงทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้พิจารณาคัดเลือกโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566